สวัสดีครับ ผมซันครับ เป็นช่างถ่ายภาพงานแต่งงานและก็ถ่ายงานทั่วๆไปครับ วันนี้ครับผมจะมา รีวิวการ ขับรถ Grab Car ครับ ก็เหมือนขับแท็กซี่ครับ แต่ว่าจะเป็นรถของเราเองครับ ก็วันนี้เป็นวันศุกร์ครับ ผมเริ่มออกวิ่งเป็นเวลาตอนนี้คือ5โมงเย็นครับ ผมจะวิ่ง จนถึงเวลา4ทุ่มครับ5โมงเย็นถึง4ทุ่ม อันนี้ครับเป็นการวิ่งครั้งแรกเลยครับ ครั้งแรกเลยผมเพิ่งจะสมัครได้แล้วก็แอปพลิเคชันพร้อมให้ใช้งานคือ เมื่อวานตอนบ่ายให้เราเติมเงินแล้วก็ มาวิ่งได้คือวันนี้ครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับว่าวันแรกจะเป็นอย่างไรครับ ติดตามชมกันนะครับ ไปกันเลยครับ
มาครับจากการที่ผมไปวิ่งผมไม่สามารถจะอัดคลิปตอนถ่าย ตอนวิ่งรถอยู่ได้ครับผมก็มาให้ดูหลังบ้านครับในแอปครับที่ผมวิ่งรถไปเมื่อวานนี้นะครับ มาดูว่า ประวัติในการวิ่งครับเมื่อวานนี้ครับวันที่5ครับ วันที่4ไม่ได้วิ่งวันที่5วิ่งไปเมื่อวานครับคือลูกค้าคนแรกครับก็ผมอยู่บางใหญ่ครับพอดีเปิดไว้ที่บ้านตอนกลางวันแล้วมีคนหนึ่ง ครับก็ วิ่งไปซอยวัดเสาธงหินนะครับก็ได้มา99บาท แล้วก็พอกำลังขับไปสุขุมวิทที่บอกเมื่อวานครับระหว่างเดินทางมีคนเรียกมาแต่ว่า จุดที่ไปรับมันไกลครับ6กิโลเขาเลยกดยกเลิกครับผมไม่ได้กดยกเลิก แล้วก็ถัดมาระหว่างที่จะวิ่งไปสุขุมวิทอีก ก็มีเรียกมาครับจากอาคารไทยรวมทุนครับไปที่พระราม3ครับอันนี้คือยอดที่ได้ครับ160บาท ครับถัดมาครับ พอไปไทยรวมทุนเสร็จไปส่งที่พระราม3เสร็จจากสาธุประดิษฐ์ครับผมก็วิ่งวิ่งไปครับ ทีนี้ผมก็ไม่รู้ไปไหนก็วนไปที่ตึกออซีซั่นครับ ไปที่ตึกออซีซั่นก็ได้ลูกค้าวิ่งมาติวานนท์ครับติวานนท์ก็บางใกล้ๆนนทบุรีครับก็ได้มาอีก272บาทครับ ทีนี้เริ่มดึกแล้วครับผมก็จอดรออยู่แครายครับหน้าเอสพลานาดครับก็ได้ลูกค้าอีกท่านหนึ่งไปลาดปลาเค้าครับอาริยาโมวาครับ เนี่ยครับยอดทั้งหมดก็ได้มา742บาทครับจากที่วิ่งไปครับก็1 2 3 4งานครับ742บาทนะครับ แล้วก็ รายละเอียดครับรายได้เมื่อวานนี้ก็คือเรา730หักค่าคอมมิชชั่นจากค่าบริการเท่ากับว่าเราได้มา557บาทครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูเรื่องของการเติมน้ำมันครับผม เมื่อวานนี้ครับตอนก่อนออกจากบ้านผม เติมเต็มไว้ นะครับเติมน้ำมันเต็มถังไว้แล้วก็วิ่งเสร็จกลับมาเมื่อคืนมันเคอร์ฟิวครับเราก็เลยไม่ได้เติมน้ำมันนะครับ ก็เช้านี้ผมก็มาลองแวะเติมดูครับว่า เราได้มา740นะครับเราใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ตามจริงน้ำมันอาจจะใช้ไม่เยอะขนาดนี้ครับแต่ว่าผมขับหลงเยอะไปหน่อย ครับก็เป็นคนอยู่ชานเมืองครับไม่ค่อยได้เข้าไป ครับ ก็เดี๋ยวมาเติมน้ำมันกันดูครับว่าได้เท่าไหร่ว่าหมดไปเท่าไหร่ครับ E20 เต็มถังครับ แสงมันสะท้อนนะฮะโอเค เนี่ยครับที่เราวิ่งไปเมื่อวานนี้ครับ188 บาท ใช้ E20 นะผมใช้ E20 ก็เท่ากับว่าได้มาประมาณ500ครับ ก็โอเคนะฮะได้ประมาณ500กว่าบาทเลย
ก็สรุปนะครับการวิ่ง Grab Car วันแรกครับของช่างภาพนนทบุรีอย่างผมนะครับ ได้มา730ครับหักค่าคอมมิชชั่นไป172บาทเหลือ557แล้วก็ลบค่าน้ำมันไปครับ188บาทก็เหลือ369บาทครับก็ถือว่า โอเคครับสำหรับการวิ่งวันแรกเหลือมา369บาทครับผม ก็ถ้า ใครสนใจจะวิ่งก็ลองสมัครดูครับผมว่ามันก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ แล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆได้เจอสังคมใหม่ๆได้ลองทำอะไรแปลกๆใหม่ๆดูหรือว่าจะทำเป็นรายได้จริงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้ครับทำเป็นรายได้เสริมได้ครับก็ ส่วนตัวพอใจครับโอเคครับชอบครับสำหรับคลิปถัดไปครับจะเป็นคลิปอะไรหรือว่าใครอยากจะให้ผมไปถ่ายทำเรื่องอะไรครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งให้ผมด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ